อ่าโอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับอ่าช่วงให้ผู้เล่นใหม่อีกแล้วนะคะ ก็คือมีผู้เล่นใหม่เข้ามาถามค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยว่าเออพี่ครับ Medal Exchange เนี่ยมันหาจากไหนบ้างหัวข้อหลักในวันนี้คือเรือทองที่หาง่ายมากๆนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสอง part นะ ผมจะแบ่งเป็นสอง part part แรกเนี่ยจะเป็นเรือที่สามารถหาแลกได้หรือว่าเก็บแต้มแลกได้ มันเยอะมากมันเยอะมากขอแบ่งเป็นสอง part นะครับโอเค วันนี้มีอะไรล่ะไปดูคลิปดีกว่าไป อ่ะมาอันแรก อันแรกเราเนี่ยคือ Medal Exchange นะครับ Medal Exchange หาจากไหน Medal Exchange นี่ได้จากการย่อยเรือระดับ เอ่อ rare ขึ้นไป rare Elite หรือว่าจะเป็น super rare ก็ถ้าอยากย่อยมันก็จะโผล่มาเป็นในพวกนี้แหละ แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย เนี่ย one per สอง week ก็คือในมันจะมีมันจะออกมันจะมีหนึ่งลำมาให้แลกนะครับโดยการใช้ แปดสิบ medal เนี่ย แล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นไปเลย สอง อาทิตย์ หนึ่งครั้งต่อ สอง อาทิตย์ คือน้องมีเวลา สอง อาทิตย์นะครับในการหา medal แปดสิบ ซึ่งแม่งง่ายมากๆนะครับ ถ้าคุณเล่นทุกวัน แปดสิบ เนี่ยมันโอ้มัน easy peasy มากๆนะครับ อ่ะไป ไปดูเรือทองกันว่าเราสามารถหาเรือทองอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยน้องสามารถหาได้ตามนี้เลย นี่คือเรือทองที่จะออกมาให้น้องแลกโดยการใช้ แปดสิบ เหรียญ แต่ว่ามันจะอยู่ สอง อาทิตย์นะครับ แล้วมันจะรีไป ไปดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะครับ Enterprise Enterprise นี่ว่าไม่มีอะไรให้พูดนะครับ เพราะว่าเรือมันเรือมัน overpower เรือมันเก่งอยู่แล้วครับ ถ้าผู้เล่นใหม่ได้ไปในช่วงต้นเกมเนี่ยประมาณ ไม่ต้องประมาณหรอก มันอยู่ในช่วงไหนก็ได้ Enterprise ตัวมันเก่งทั้งเกมอะครับ ผมจะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะมาก ผมจะพูดแค่ว่าเออเด่นๆน้องมีอะไรนะฮะพูดแค่ว่าตัวมันเก่งครับ มันมี skill เบิ้ล damage กับหลบทุกการโจมตีอะครับ แค่นี้มันก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะผู้เล่นใหม่เอาไว้ได้ ได้ไปก็สบายครับ Hood Hood เป็น battle cruiser และเป็นของอังกฤษด้วยนะครับ ถ้าได้ถ้าจุดผู้เล่นใหม่ลงห้าผ่านห้าหนึ่งไปแล้วเนี่ย ผ่านห้าหนึ่งห้าสองไปแล้ว แล้วได้ Queen มาเอาไปเล่นกับ Hood อะอยากทำทีมอังกฤษเล็กๆ เล่นไปก่อนอะสบายสบายมากครับ ข้างครบนะ มีกระสุนชุดพิเศษที่โอกาสออก เจ็ดสิบ เปอร์ แล้วก็เมื่อถ้าสมมุติมันยิงออกไปได้สำเร็จเนี่ย มันจะเพิ่ม reload ให้กับกองหลังอีก สี่สิบ เปอร์เลยเลยเว้ย โคตรขี้โกง reload กองหลัง สี่สิบ เปอร์อะแล้วถ้าสมมติกองหลังคุณมียูนิคอร์นอย่างเงี้ยมันก็แบบวู loop อะคือมันจะ loop อะครับพูดไปเลยที่เก่งครับลำที่สองนะครับไปลำที่สาม Illustrious เป็นเรือ protect ที่ดีของอังกฤษเหมือนกันนะครับ นี่ก็ของอังกฤษเหมือนกัน เป็นเรือ protect ที่แบบว่าสุดยอดอะคุณใช้ได้ทั้งเกมอะคุณใช้ได้ตลอดชีวิตเลย Illustrious อะมันเก่งมันเก่งมากนะครับ เป็นเรือ protect ที่ดี skill น้องเนี่ยก็คือเมื่อยิงออกเมื่อปล่อยทำการปล่อย Air Strike นะครับ จะสร้าง barrier ขึ้นมาโดย barrier นี้จะมีค่าเท่ากับ มีค่า เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของ Illustrious Of the Ship Maximum เอช พี ก็น่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรือ น่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่า <laughs> ลืมแล้วไม่ได้ใช้นานมาก Illustrious น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ คือไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี น้องก็ สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่น่าหรอกมันน่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี น้องอะสำหรับ Illustrious เป็นเรือ protect ที่ดีครับ ชนบอสเก่งมากๆ บอสปล่อยอะไรมากด ปล่อยไปเลย เพราะว่ามันไม่มีโอกาส มันไม่ใช่ว่าต้องต้อง อาร์ เอ็น จี นะฮะ มันติดทุกครั้งที่น้องปล่อยเลยนะครับ ดีดีมากดีมาก Illustrious อะเก่งเก่ง Prinz Eugen Prinz Eugen นี่ไม่แนะนำให้แลกมากๆเลยนะครับ เพราะยังไงคุณ login เจ็ดวันมาคุณได้อยู่แล้วแน่ๆตัวหนึ่งแต่ มันไม่มีแต่มันไม่มีเหตุผลให้แลกอูเกนเลยนะครับ มาพูดถึง skill อูเกน เอ่อทุกยุค ยี่สิบ วิมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ spawn shield สามอันออกมาบนรอบตัวเองนะครับ กันกระสุนได้สิบนัด เวลาอยู่ สิบ วิ เป็นเรือแท้งที่ดีมากๆเลยในช่วงต้นเกม แต่ว่ามันไม่ใช่เรือที่แบบว่าจะแบกอะไรคุณไปไกล ได้ขนาดนั้นนะครับ คือน้องไม่ใช่เรือ damage อะน้องเป็นเรือแท้งนะครับ เราก็ต้องมีคนอื่นมาช่วยทำ damage ถ้าว่าเราจะเอาน้องมาแท้งนะครับ อันที่สองเป็น เอ โอ เอ ปกติของกองหน้าเนาะ ไม่แนะนำให้แลกเท่าไหร่นะฮะ ไม่แนะนำให้แลกเท่าไหร่ เพราะว่ามันเจ็ดวันมันก็ได้แล้วครับอูเกนซานดิเอโก ไม้ตบยุงประจำเกมของเรานะครับ น้องคือตัวที่ anti-air ดีระดับต้นๆของเกมเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ retrofit น้องก็ยิงยุงเก่งแล้วนะ แต่พอ retrofit ขึ้นไปอีกเนี่ยมันมันยิงยุงเวอร์มากนะครับ น้อง retrofit ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ามองอนาคตไกลนะครับ และอยากได้ตัวตบยุงไกลๆเลยก็แซดดี้ก็ได้ต่อคือน้องตบยุงแรงใช่ แต่ว่าถามว่ายิงปืนหลักเนี่ยน้อง damage อาจจะไม่ค่อยมีนะฮะ มัน ร้อยสิบห้า เปอร์ แต่ว่าน้องใส่ปืนของ Destroyer ได้ มันใส่ปืนของ Destroyer ได้ นี่คือข้อดี พอมันใส่ปืน Destroyer ได้ reload มันก็เร็วไง มันก็เหมือนกับเป็นดีๆย่อๆมาลำหนึ่งอะแค่แบบต่อต้านอากาศยานเวอร์ๆหน่อย skill น้องตอนยังไม่ retrofit ก็เนี่ย เมื่อยิง เอ่อ เมื่อยิง anti-air เมื่อยิงปืนไอ้ปืนปืนต่อต้านอากาศยานมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่า Inside Fleet นะครับ Inside Fleet Anti Air ห้าสิบ เปอร์ มันบอก Inside Fleet เท่ากับว่าทั้งกองเนี่ย ใช่ไหมมันบอก Inside Fleet Inside Change to Inside Fleet Anti Air เท่ากับว่ามันเพิ่มให้ทั้งกองเหรอ มันไม่ได้เพิ่มแค่ให้แซนดี้ตัวเดียวอะ ตัวซานดิเอโก้เนี่ย มัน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 เก่งนะครับ มันเก่ง อนาคตอนาคตที่ผู้เล่นใหม่จะเอาไปใช้แล้วมันเก่งอ่ะ มันมันมีมันมีเยอะนะครับ อ่าโอเค เราพูดถึงน้องแซนดี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าน้องมีอะไรแปลกๆที่เหมือนผมจะลืมไปด้วยน้องเป็นเรือที่เก่าเก่ามาก ออกมาตอนเกมเปิด แล้วก็ไม่ได้ขาวแล้วไม่ได้ปรับอะไรนอกจากตอน Retrofit แล้วโอเคไปดูลำต่อไป ถ้าคาโอ เรือ ซี เอ สายอะไรดีเนี่ย ปืนหลักน้องก็พอมี damage นะเว้ย ไม่ใช่เบาๆนะทาคาโอะตอร์ปิโดนี่ไม่ต้องพูดถึงโคตรแรง เป็น ซี เอ ที่ตอโคตรแรง ดู skill หนึ่ง เมื่อเอ่อเมื่อยิงปืนหลักมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงที่จะยิงขึ้นไปเป็น double damage เนี่ย skill เนี้ยมันเก่งนะเว้ย แต่มัน อาร์ เอ็น จี ไปหน่อยนะครับ ก็เมื่อเรือลำนี้ปล่อยตอร์ปิโดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยตอร์ปิโดอีกชุดหนึ่ง เอาง่ายๆน้องเป็น ซี เอ สายตอร์ปิโดนะครับ ปืนหลักน้องก็แรงถ้า skill มันติดอะนะ ถ้า skill มันติด ลำถัดมา Warspite ดู skill Divine Marksman ทุกๆสาเอ่อทุกๆสิบห้าวิจะยิง barrage ออกไป Damage based on skill level แล้วก็ไอกระสุนไอกระสุนที่มันพุ่งออกไปอ่ะมันจะติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะเปลี่ยน หนึ่ง skill ที่เลเวลหนึ่งถึงหก หนึ่งถึงห้าเนี่ยมันจะเป็น normal นะครับ แต่ถ้ามันหลังจากหกขึ้นไปอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นกระสุน เอ พี มัน มันสุ่มอ่ะ มันสุ่มยิงอ่ะ หลักๆคือมันสุ่มยิง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปยิงใครยิงตรงไหนหรือยิงลงอะไร นั่นคือข้อเสียหลักๆเลย แต่พอไปอยู่แบบบอสเนี่ยเออเป้าหมายในการชนบอสบางทีมันน้อยนะครับ บาง map นะ บาง map แบบบอสโผล่ขึ้นมาโดดๆเลยตัวเดียวเงี้ย เออ มันก็มีโอกาสที่ skill นี้จะยิงโดนนะครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือน้องกระสุนน้องเป็นลูก เอ พี นะครับ ถ้ายิงโดนพวกเกราะ light นี่ไม่มี damage นะฮะ ผมก็มอง มันมองภาพไม่ค่อยเห็นนะนะ ถ้าเกียร์มันไม่เยอะจริงๆ มันมันค่อนข้างที่จะ อาร์ เอ็น จี ไปนิดนึงนะครับสำหรับ skill หนึ่ง เพราะบางทีมันก็ไปยิงเรือกิกี้นะฮะอาทาโก อาทาโกนี่ก็คือ แทบจะเหมือนทาคาโอะทุกอย่างนะฮะ แทบจะเหมือนทุกอย่างเลย แต่ว่าปืนหลักจะแรงกว่า แล้วก็ตอร์ปิโด ค่าตอร์ปิโดเนี่ยจะจะเบากว่าไปห้าเปอร์นะเรื่อง Efficiency แต่ skill เนี่ยจะไม่เหมือนกัน skill แรกจะจะเปลี่ยนเป็น นี่ Incite Damage this ship deal with เอช อี ก็คือเพิ่ม damage ให้กระสุน เอช อี สิบห้า เปอร์ แล้วก็ Chance to ignite enemy สิบสอง เปอร์ and burn damage it deal to enemy by per ก็เพิ่ม damage การเผาไหม้ อันหนึงใช้ ignite อันหนึงใช้ burn สถานะป่าวะ ignite คือสถานะใช่ไหม แล้ว burn อะ burn ไม่ใช่สถานะเอาวะ เอาแล้วกูจะมาสอนเขางงเอง เอาไปว่าอ่าสรุปนะครับ skill เพิ่ม damage กระสุน เอช อี สิบห้า เปอร์ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ สิบสอง เปอร์ แล้วก็เพิ่ม damage การเผาไหม้อีก ห้าสิบ เปอร์ น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill สองเหมือนทาคาโอะเลย double torpedo เมื่อปล่อยตอร์ปิโดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อยตอร์ปิโดอีกชุดหนึ่ง โอเคอาทาโกะจะประมาณนี้นะครับ อาทาโกะเนี่ยจะเป็นปืนหลักซะมากกว่านะฮะ ส่วนทาคาโอะก็จะเป็น ตอร์ปิโด นะตอร์ปิโดก็ไม่ได้ครับเพราะ skill มันก็เหมือนกันอะ ถ้าน้องไม่ได้อวยใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่อยากได้ ซี เอ สายต่อและปืนหลักแรงน้องเลือกอาทาโกะครับ แต่ถ้าน้องอวยทาคาโอะน้องก็เลือกไปได้ครับ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ skill อาทาโกะเนี่ยมันจะมี skill หนึ่งนะครับที่ทำให้ดีกว่าทาคาโอะไปหน่อย มันไม่ต้อง ไอ จี อ่ะ มันเพิ่มตรงๆนะครับ แต่ถ้าทุกคนรักในการเสี่ยงโชคเนี่ยทาคาโอะตอบโจทย์คุณมากนะ Prince of Wales เก่งนะครับ เก่งมากตั้งแต่ได้ปรับ skill มาเนี่ย โอ้โห เก่ง เก่งมากเลย เพิ่มค่า firepower reload หลบหลีก และ anti-air ของเรือลำนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเรือรบของ Eagle Union แต่ละลำในกองเรือของคุณ สูงสุด สามเหรอ สูงสุด สาม หากกองเรือของคุณมี Eagle Union สามลำขึ้นไป ก็คือสูงสุด อ่ะ มัน stack ได้สูงสุด สามลำก็เท่ากับจะเพิ่ม firepower reload หลบหลีก เอ เอ ให้กับ Prince of Wales สามสิบ เปอร์ สามสิบ เปอร์กับ Battleship เลยนะเว้ย แม่งเก่งจัดเลยอะแม่งเก่งจัด แล้วก็ skill แล้วมันจะมีส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ถ้าคุณมีเรืออเมริกาหรือ Eagle Union เนี่ยสามลำขึ้นไปในกอง ลดเวลา reload ของปืนหลักของ Prince of Wales อ่ะ ครั้งแรกนะครับ ลงไปอ่ะแปดสิบห้าเปอร์ ดูดิ ลดเวลาปืนหลักนะครับ ลดเวลา reload ปืนหลัก ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก เพิ่มค่า เพิ่มค่า firepower เพิ่มค่า anti-air ให้กับเรือ vanguard ของ Eagle Union สิบสอง เปอร์ เพิ่มค่าโจมตีทางอากาศกับค่าต่อต้านอากาศยานให้กับเรือ Eagle Union ใน main fleet สิบสอง เปอร์ โคตรเก่งเลยนะเว้ย มีแต่ buff เอ เอ อะแล้วไป buff เอ เอ ให้ใครไป buff เอ เอ ให้อเมริกา โอ้โห สมมติแซนดี้อยู่ข้างหน้าเงี้ย อืม ได้ไปอีก สิบสอง เปอร์ อืม so good แซนดี้แบบ ไม้ตบยุงสองอัน เก่งครับ Prince of Wales เป็นเรือที่เก่งมากนะครับ ถ้าคุณเล่นอเมริกา เป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นอเมริกา ผมแนะนำให้คุณหยิบ Prince of Wales ไปใช้เลยเว้ย Prince of Wales จะแบกคุณแบบแบกเลยอะ เรือแบกขั้นเทพอะ Prince of Wales so good มาสุดยอด mate หัวหน้า mate ของเราครับเบลฟาส เป็นเรือที่มีให้คุณทุกอย่าง ปืนปืนหลักแรงตอร์ปิโดแรงกลางๆ anti-air ดีใช้ได้ stat ทุกอย่างดีหมด skill เพิ่มให้เพิ่ม damage ให้กับกระสุน เอช อี เอ่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เพิ่มแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูติดเผาไหม้เพิ่มขึ้น น่าจะเพิ่มขึ้นแหละเนาะเพราะว่ายังไงกระสุน เอช อี มันยิงยังไงมันก็มีโอกาสติดไฟอยู่แล้วนะครับ แต่เพิ่ม damage ให้กระสุน เอช อี ยี่สิบห้าเปอร์เนี่ยแน่นๆเลยครับ แน่นๆมากหลัง Battle Start แล้วก็หลังแล้วก็หลังจากนั้นทุกๆ ยี่สิบ วิ ใช่ไหมหลังจากนั้นทุกๆ ยี่สิบ วิมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้าง Smoke Screen Smoke Screen เนี่ยคือมันจะเพิ่มค่าหลบหลีกให้นะครับ กับเรือที่อยู่ในกลุ่มควันนั้นนะ เป็นจำนวน สามสิบห้า เปอร์ แล้วก็ลด damage จากเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามเป็นจำนวน สามสิบห้า เปอร์ for your ship inside the smoke screen ก็คือผลเนี้ยจะอยู่ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ในหมอกนะครับ ถ้าคุณออกนอกหมอกเนี่ย พวก buff ที่คุณได้พวกนี้จะหายไปเลย โอเค ไม่มีอะไรละ เข้าใจง่ายๆ คุยง่ายๆเลยครับเบลฟ้าเพราะเรือเรือมันเก่งนะมาลำสุดท้ายแล้วนะครับของ part นี้ แซด สี่สิบหก แซด สี่สิบหก เป็น Destroyer ของเรือเยอรมันนะครับ เป็น Destroyer สายยิงเลย สายยิงโดยแท้จริงเลยนะครับ ปืนหลักแรงมากนะครับ Efficiency แล้วหกสิบเปอร์แรง แล้วก็น้องจะมี skill เมื่อยิงเครื่องบินตกในระยะ anti-air ของตัวเอง เพิ่ม firepower สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้มาจากไหน เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก เอ เอ ของน้องเองนะครับ เป็นเวลา แปด วิ และ skill เนี้ยจะนับเวลาใหม่นะครับ skill เนี้ยมันอยู่ แปด วิ แต่ว่าจะนับเวลาใหม่เมื่อคุณยิงเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยของศัตรูเนี่ยตกลงในระยะอีก แต่ว่า buff มันจะไม่ stack นะ แค่มันจะนับเวลาใหม่เฉยๆ แล้วก็ skill สอง เพิ่ม damage ให้กับกระสุน เอ พี ยี่สิบห้า เปอร์ ผมว่ามันเป็น skill ที่ดีกับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบเกียร์เริ่มต้นบางทีอ่ะเออมันก็มีอะไรก็ต้องใช้อ่ะ ถ้ามันไม่มี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปืนปืนของ Destroyer ที่มันเป็น meta มันเป็นกระสุน มันเป็นกระสุน เอช อี แล้วช่วงต้นเกมมันจะมีพวกปืน พวกเกียร์ที่มันเป็น เอ พี สีม่วงมาอย่างเงี้ย เออ น้องก็ได้ใช้อยู่นะครับ เวลหนึ่งมันก็เพิ่ม สิบห้า เปอร์แล้วอ่ะ เวลหนึ่งก็เห็นผลแล้วนะครับ สิบห้า เปอร์อ่ะ เห็นผลเลยนะ พูดไปหมดแล้วนะครับสำหรับ part แรกเรือที่เรือทองที่เราสามารถหาได้ง่ายมากๆครับ แต่ว่า อาร์ เอ็น จี ว่าน้องจะโผล่มาให้แลกไหมนะครับ มาทบทวนอีกครั้งครับไม่มีใคร Enterprise Hood Illustrious Prinz Eugen San Diego Takao Warspite Atago Prince of Wales Belfast แล้วก็ แซด สี่สิบหก ทั้งหมดเนี้ยเนี่ยมันหาง่ายไหมง่าย <laughs> ผมว่าง่ายนะเว้ย พอมันอยู่ในร้านแลกแต้มแล้วอะอะไรอะไรมันก็ดีนะครับ เพราะว่า อย่าลืมนะครับ เรือทองพวกนี้ที่โผล่มาในร้านแลกแต้มอะ มันจะรีทุกๆสองอาทิตย์นะครับ ซึ่งเวลาสองอาทิตย์นั้นน่ะ ถ้าคุณเวลาเป็นจำนวนสิบสี่วันถ้าคุณเล่น ทุกวันนะเว้ย แล้วคุณได้เรือฟ้าเรืออะไรมาพวกนี้ที่คุณไม่ใช้มาย่อยอ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆครับ มันได้แล้วอ่ะแป๊บเดียวมันได้เลย เวลาที่คุณจะเก็บ medal แปดสิบอันภายในสองอาทิตย์แต่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ผู้เล่นใหม่ก็ทำผู้เล่นใหม่ก็หาได้ครับแป๊บเดียว มันได้ง่ายมากเลยพวกนี้แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับว่า เนี่ยในจำนวนสิบกว่าลำตรงเนี้ยใครจะโผล่ใครจะโผล่มาให้คุณแลก ส่วนนี้จะเป็นส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกคือ Exchange Medal เรือทองใน Exchange Medal ส่วนที่สองเนี่ยผมจะ ยก เรือทองในเอ่อ Core Data ไปรวมกับเรือทองใน map นะครับ part มันจะได้ยาวๆเท่ากันนะ มันจะได้ไม่แบบอันนึงยาวเกินหนึ่งสั้นเกินนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละเจอกันเด็กๆ บ๊ายบาย